สำหรับนักครีเอเตอร์มือใหม่นะครับ มี 3 ข้อหลัก ถ้าคุณจะถ่ายคลิปหารายได้ลง Facebook สามข้อกำหนดของ Facebook ที่เขาจะหื้อคุณผ่านเกณฑ์ แล้วก็มีผู้ติดตามเยอะๆ แล้วเขาจะดันคลิปคุณเอง ข้อที่ 1 นะครับ คุณจะต้องทำ ข้อที่ 1 อันนี้สำคัญมาก ซักผ้าครับ ซักผ้าหื้อเมียเหียก่อน ถ้าเฮาบ่ซักผ้าเหียก่อนมันจะจ่ม มันแก๋นหากิ๋นบ่หมาน ฉะนั้นซักผ้าเหียก่อน ซักผ้าแล้วแล้ว เฮาไปดูข้อที่ 2 ข้อกำหนดข้อที่ 2 ถูบ้านครับ ถูหื้อมันแล้ว เฮาไปดูข้อกำหนดข้อที่ 3 ไม่งั้นคุณจะบ่ผ่านเกณฑ์ของ Facebook เลย ล้างถ้วยครับ ล้างหื้อมันแล้วๆ ไม่งั้นเมียมันจะจ่ม มันแก๋นหากิ๋นบ่หมาน ล้างแล้วค่อยไปถ่ายคลิปนะครับ รับรองสามข้อนี้คุณทำแล้วผ่านแน่นอน